มีนิทานของเซนเรื่องหนึ่งเล่าไว้ว่า บัณฑิตผู้หนึ่งเขาเดินทางเข้าเมืองหลวงเพื่อไปเข้าร่วมการสอบจอหงวน ซึ่งการสอบครั้งนี้จะเป็นการสอบครั้งที่3แล้ว ระหว่างที่เขารอเวลาสอบ ก็ไปขออาศัยอยู่ที่วัดเซนแห่งหนึ่ง แต่ทว่าในคืนก่อนที่เขาจะไปสอบ เมื่อบัณฑิตผู้นี้ล้มตัวลงนอนหลับ เขาฝันถึงเหตุการณ์3เหตุการณ์ก็คือ ความฝันแรก เขาปีนขึ้นไปปลูกผักกาดขาวอยู่บนกำแพง แล้วความฝันที่สองก็คือ ในฝันนั้นฝนตก ตัวเขาก็สวมงอบและยังกางร่มอีกคันหนึ่งด้วย ความฝันสุดท้ายก็คือ เขานอนอยู่กับผู้หญิงสาวคนหนึ่งที่เขาแอบรัก ทั้งสองร่างกายเปลือยเปล่า แต่กลับนอนหันหลังชนกัน เมื่อตื่นขึ้นมา ความฝันทั้งสามเรื่องรบกวนจิตใจมาก จนบัณฑิตหนุ่มต้องรีบไปหาหมอดูเพื่อให้ช่วยทำนายความฝัน ไขปริศนาให้กระจ่าง เมื่อหมอดูได้ทราบเรื่องราวความฝันทั้งหมด ก็ทำนายอย่างมั่นใจว่า พ่อหนุ่ม เดินทางกลับบ้านไปเถิด การสอบครั้งนี้คงไม่มีอะไรราบรื่น เจ้าลองคิดดูว่าการปลูกผักบนกำแพงมันย่อมไม่เห็นผล ไม่ใช่เสียแรงเปล่าดอกหรือ ส่วนการใส่งอบและยังกางร่ม มันก็เป็นการทำสิ่งที่เกินความจำเป็น และการที่ฝันว่าได้นอนอยู่กับหญิงสาวที่รัก แต่กลับหันหลังให้กัน นั่นก็หมายถึงอยากจะกระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด แต่กลับไร้ซึ่งความหวังนั่นเอง เมื่อฟังคำทำนายจบ บัณฑิตหนุ่มหมดอาลัยตายอยาก คิดว่าความฝันทั้งสามเรื่องคงเป็นลางบอกเหตุล่วงหน้าถึงผลการสอบจองหวนของเขา สุดท้ายเขาลาหมอดูและเดินทางกลับวัดเซนเพื่อเก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวกลับบ้าน เมื่อไปถึงวัด บัณฑิตหนุ่มบังเอิญได้พบกับอาจารย์เซน เมื่ออาจารย์เซนเจ้าสำนักเห็นบัณฑิตหนุ่มเก็บของเตรียมตัวที่จะเดินทางกลับ ก็จึงถามไถ่ บัณฑิตหนุ่มจึงถ่ายทอดเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง แล้วก็กราบลาอาจารย์เซน แต่ทว่าอาจารย์เซนบอกให้เขานั่งลงก่อน และบอกอย่างยิ้มแย้มว่า ข้าเองก็สามารถทำนายฝันได้เช่นกัน แต่กลับเห็นว่าความฝันของเจ้านั้นต้องตีความอย่างนี้ ความฝันแรก การที่ได้ปีนขึ้นไปปลูกผักบนกำแพงสูง นั้นย่อมหมายถึงเจ้าจะต้องสอบติดในตำแหน่งที่สูง ความฝันต่อมา การที่สวมงอบแล้วก็ยังกางร่มด้วย นั่นหมายถึงว่าการสอบของเจ้าครั้งนี้ เจ้าได้เตรียมตัวมาอย่างดี ไม่มีทางพลาด และความฝันสุดท้าย การที่ได้นอนเปลื้องผ้าหันหลังชนกับหญิงที่แอบรัก นั่นหมายความว่า เพียงแค่พลิกตัว ความสำเร็จก็อยู่แค่เอื้อม บัณฑิตหนุ่มได้ฟังดังนั้น ก็เห็นว่าการทำนายฝันของอาจารย์เซนก็มีเหตุผล สุดท้ายเขาจึงตัดสินใจอยู่ต่อเพื่อไปเข้าร่วมสอบ และหลังจากที่ไปสอบแล้ว ผลออกมาปรากฏว่าเขาทำสำเร็จ เขาสอบติดในตำแหน่งท่านฮวา ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของผู้ที่สอบเข้ารับราชการติดในลำดับที่3ของประเทศ ความฝันเดียวกัน ฝันเหมือนกัน แต่ตีความได้ผิดแผก สาเหตุเกิดจากสภาวะจิตใจที่แตกต่าง ความกระตือรือร้นและการมองโลกในแง่งาม จะเป็นตัวผลักดันพฤติกรรม ให้เลือกกระทำในสิ่งซึ่งนำความสำเร็จมาสู่ตน เพราะคิดลบชีวิตก็มีแต่ติดลบ คิดบวกชีวิตจึงบวก